สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นปันเกษตรครับ มื้อนี้มีสาระดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนพี่ๆ FC ช่องปิ่นปันเกษตรได้เบิ่งกันคือเก่าครับ นั่นก็คือ ทำยังไงให้โหระพาหรือแมงลักหรือว่าเป็นต้นกะเพรานะครับ แต่มื้อนี้ผมจะพาเบิ่งแมงลักที่ปลูกในกระถางเนี่ยครับ หรือในตะกร้าเนี่ย ให้สวยงามและเด็ดยอดได้นาน มีวิธีง่ายๆ ครับ ไม่ยุ่งยาก ซึ่งสูตรนี้ก็ใช้กันอยู่ประจำในสวนของปิ่นปันเกษตรนะครับผม นั่นก็คือ น้ำหมักจุลินทรีย์ซาวข้าวครับ ก่อนที่จะมาใช้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำก่อนเนาะ ถึงวิธีการทำว่าทำกันยังไงเนาะครับเนาะ เพราะมีเพื่อนๆ FC หลายท่านถามมาว่าช่วยทำน้ำหมักจุลินทรีย์ซาวข้าวให้ดูหน่อยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ครับผม เริ่มต้นอันดับแรกการทำจุลินทรีย์น้ำหมักซาวครับผม ลำดับแรกสำหรับการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ซาวข้าวครับ หรือน้ำหมักจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวครับ นี่อันดับแรกขาดได้เลยคือ น้ำซาวข้าวครับ เราจะใช้ประมาณขวด 1 ลิตรนะครับผม และอย่างที่สองก็คือ เนี่ยครับ นมเปรี้ยวหรือจุลินทรีย์ครับ เป็นตัวเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับน้ำหมักซาวข้าวนะครับ ให้มีประโยชน์ เพราะเพื่อนๆ ก็คงจะรู้อยู่แล้วครับว่า น้ำหมักอันจุลินทรีย์ซาวข้าวนะครับ มีประโยชน์ช่วยบำรุงใกล้เคียงกับปุ๋ยสูตร 16 เสมอเลยครับ ทำใช้ได้เลยครับง่ายๆ แล้วก็ ส่วนผสมที่สองก็คือ น้ำตาลทรายแดงครับ นะครับ แบบนี้ครับ ใช้ตัวอันที่บ่ขัดแห้งดีนะครับเด้อ ใส่ไปเลย อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะหรือ 3 ช้อนโต๊ะก็ได้ครับ เป็นสารอาหารให้เขาครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ยากหน่อยนะครับ <laughs> โอเค และอีกอย่างที่เราใช้ก็คือ ผงชูรสครับ ผงชูรสก็จะช่วยในการเสริมและบำรุงให้รากของพืชที่อยู่ในตะกร้าเนี่ยนะครับ สามารถแทงรากได้ดี ต้นก็จะสมบูรณ์ ก็จะแตกยอดแตกใบดีครับ แบบนี้ใส่ไปเลย 1 ช้อนโต๊ะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาครับ ปิดฝา แล้วก็เขย่า เขย่า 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 แล้วก็เราก็จะนำไปหมักไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 7 วันถึง 14 วันครับ แล้วถึงจะมานำมาใช้งานครับ โอเคครับ นำไปวางหมักไว้ก่อนเลย หลังจากหมักได้ 7 ถึง 14 วันแล้วครับ เรามาดูวิธีการใช้ครับว่าทำยังไงครับ โอเคครับ สำหรับวิธีการใส่ของช่องปิ่นปันเกษตรนะครับ ขวด 1 ลิตร ผมจะใช้อยู่ที่ 2 ช้อน อันนี้สำหรับใช้ในฟ็อกซี่ สำหรับการฉีดพ่นนะครับ ประโยชน์ของเขาคือจะช่วยบำรุงให้พืชผักเนี่ยใบเขียว ออกรากดี ต้นสมบูรณ์ ติดผลดกครับ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือครับ น้ำปูนใสครับ น้ำปูนใสเนี่ยนี่ผมได้เฮ็ดไว้แล้วเนาะครับเนาะ ละลายไว้แล้ว ซึ่งสามารถเก็บไว้ได้โดนๆ ได้คือกันครับ น้ำปูนใส น้ำปูนแดง ประโยชน์ของเขาก็คือ ช่วยป้องกันเชื้อราเนี่ยครับ ที่อยู่ในกระถางเนี่ย ยิ่งช่วงหน้าฝนนี่ยิ่งสำคัญเลยครับ คือเขาจะไปช่วยสมานแผล ป้องกันเชื้อรา ทำให้พวกพืชผักพริกเนี่ยครับ ขั้วเหนียวไม่เน่าไม่ร่วงครับ ใส่ลงไปเลยครับ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ โอ้ อีก 1 ช้อนครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาฟ็อกซี่ แล้วก็นำไปฉีดพ่นเนี่ยครับ ปิดฝาให้แน่น ฉีดพ่นโหระพา แมงลักเนี่ยครับ อยู่ในกระถาง หรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นพืชในกระถางนะครับ พืชพวกพริกพวกอะไรที่เราปลูกลงไปก็ได้เหมือนกันครับ โอเคครับ ไปดูวิธีการใช้กันเลยครับว่าใช้ยังไงนะครับ ฉีดพ่นไปอย่างนี้เลยเนี่ยครับ สำหรับพืชในกระถางนะครับ ที่ผมปลูกไว้ สวยงาม แตกใบนาน ออกดอก ออกใบดี แตกยอดดีครับ รากไม่เน่าครับ เนี่ยครับ ฉีดเลย เพียงใช้น้ำซาวข้าวผสมกับน้ำปูนแดงครับ เนี่ยช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวผมจะพามาดูต้นพริกนะครับ ในสวนเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆ พี่ FC เนี่ย ออกดอกดก ลูกดกมากเนี่ยครับ เนี่ย เราก็สามารถฉีดบำรุงได้เหมือนกันครับ ฉีดไปเลย นี่ผมใช้เป็นประจำครับ เนี่ย บางอันก็ออกสุกแล้วก็มีครับ หรือจะเป็นเนี่ยครับ ดูนะครับ ความสมบูรณ์หลังจากที่เราฉีดพ่นน้ำหมักซาวข้าวเข้าไปครับ โอ้โห สุดจะเหลือเชื่อเลยครับเนี่ย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ FC ครับ ทดลองฉีดทดลองใช้เบิ่งครับเนี่ย ได้ผลดีเกินคาด ไม่จำเป็นต้องผักในกระถางครับ เป็นผักที่ปลูกลงแปลงครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ สำคัญเลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับการติดตามรับชมช่องปิ่นปันเกษตร วันนี้มีสไลด์ดีแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ กับการใช้ปุ๋ยสูตรจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวครับ หมัก ใช้ได้ดีผลดีครับ ทดลองใช้ได้ครับ ขนาดผักในกระถางยังสวยงามเลยครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ